เรามีสารละลายที่เข้มข้น เช่นกรดไฮโดรคลอริกเนี้ยเวลาเราซื้อมาเนี่ย มันจะเป็น concentration สูงๆคือเข้มข้นแบบเหนียวหนืดเลยเปิดมาควันขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่ของแข็งละ เราเอาสารละลายที่เข้มข้นมาเจือจางให้ได้ความเข้มข้นที่เราต้องการ ก็เรียกว่าเตรียมโดยการเจือจางจากสารละลายเข้มข้น อันนี้ก็ใช้บ่อย พอๆของแข็งเลย ของแข็งก็พวกเกลือไงพวกที่ต้องตักมาชั่งมา อันนี้เป็นของเหลวก็ทำให้เจือจาง หลักการก็คือ การที่เธอเจือจางเนี่ยครับ เวลาที่เธอเจือจางสารละลายเข้มข้น เธอดูรูปนี้เลยเป๊ะเลยครับ ก็คือมีปริมาณสารอยู่เท่าไหร่ก็ตามนะครับฮะนั่งได้นั่งได้ มีปริมาณสารอยู่แล้วเธอเติมน้ำเนี่ย สิ่งที่เพิ่มคือน้ำแต่เนื้อสารยังคงเดิม แต่ความเข้มข้นมันคือเนื้อสารหารด้วยปริมาตรรวมใช่ไหมครับ มันก็จะลดลง เข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมทีนี้ concept ก็คือ ในเมื่อโมลของสารเนี่ยครับ คงเดิม เห็นไหมโมลสารมีกี่เม็ดลองนับดูนะครับ ก็จะเท่าเดิมเม็ดจำนวนเม็ดเท่าเดิม อุปมาอุปไมยไงครับ ถ้าจำนวนโมลสารเท่าเดิม เราก็จับว่าโมลตอนแรกเท่ากับโมลตอนหลังได้ถูกไหมครับ โมลตอนก่อน ต้องเท่ากับโมลตอนหลังถูกไหมมันก็เลยเป็นที่มาของสูตรที่ว่า ความเข้มข้นก็เป็นโมลต่อลิตรที่เรานิยมใช้ถูกไหมโมลต่อลิตรนี่คือความข้นตอนแรก ความข้นตอนหลังก็คือโมลต่อลิตรเหมือนกันถูกไหมครับ เราจะให้โมลเท่ากัน แต่โมลต่อลิตรไม่เท่า เราต้องคูณด้วยลิตรเข้าไปครับ คูณด้วยลิตรเข้าไป ลิตรต่อลิตรไปเห็นไหมกลายเป็นว่าโมลตอนแรกเท่ากับโมลตอนหลังตามที่เราตั้งไว้ตอนแรก แต่สิ่งที่ไม่เท่ากันก็คือความเข้มข้นไม่เท่า เห็นไหมโมลต่อลิตรไม่เท่าโมลต่อลิตรไม่เท่า เพราะอันแรกจะเข้มข้น อันหลังจะเจือจางถูกไหมครับ ในขณะที่ปริมาตรตอนแรกจะน้อย เพราะยังไม่ได้เติมน้ำพอเติมน้ำแล้วจะเยอะขึ้นนึกออกใช่ไหมเราก็เลยคิดเป็นอย่างนี้ครับ m1 v1 เท่ากับ m2 v2 แทนอย่างนี้ได้ตรงๆ m1 ก็คือความเข้มข้นตอนแรก m2 คือความเข้มข้นตอนหลัง v1 คือปริมาตรตอนก่อนเติมน้ำ v2 คือปริมาตรตอนหลังเติมน้ำแล้ว ฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเราใช้สูตรนี้ m1 v1 เท่ากับ m2 v2 m ในที่นี้ m ใหญ่คือโมลาโมลต่อลิตร v ต้องเป็นหน่วยลิตร แต่ทีนี้ถ้าเราไปเรียนมาจากอะไรที่บางทีก็ให้ใช้ลูกบาศก์เซนได้ เพราะลูกบาศก์เซนกับลูกบาศก์เซนก็จะตัดกันไปใช่ไหมครับ แต่ในกรณีหลังๆเนี่ย ตรงนี้มันใช้ได้ จะลิตรจะลูกบาศก์เซนก็ได้ แต่พอไปเจอบางกรณี ลูกบาศก์เซนปุ๊บโดนเลย ผิดเลย เพราะหน่วยมันจะมีปัญหา เดี๋ยวพี่จะบอกให้เมื่อถึงกรณีนั้นนะครับ แต่ตอนนี้พี่อยากให้เราฝึกใช้เป็นลิตรหมดเลย เวลาเจอลูกบาศก์เซนทำเป็นลิตรทำไม ก็เลื่อนจุดมาทางซ้าย3ตำแหน่งใช่ไหมครับ ก็กลายเป็นลิตรละง่ายไหมนั่งได้ไหมครับกลับไหมนะแหมมีซ่อนอาวุธนะต่อครับต่อ การเจือจางสารละลายที่เข้มข้นทำได้โดยก็เติมน้ำถูกไหมครับทีนี้เติมน้ำเติมเท่าไหร่ล่ะเราต้องคำนวณจากตรงนี้ไงครับว่าเติมไปเท่าไหร่หรือเติมไปจนเป็นเท่าไหร่มันจะมี2แบบเติมไปเท่าไหร่ ก็บวกของเดิมถูกไหมกับเติมจนเป็นเท่าไหร่ นะ ความเข้มข้นใหม่ที่ได้คำนวณได้จากสูตรนี้เลยครับลองมาเลย m1 v1 เท่ากับ m2 v2 นะครับ จากสูตรสมการเท่ากันทั้งสองฝั่งเพราะอาศัยหลักการ โมสารทำไมครับโมสารคงเดิมนี่อยู่ตรงนี้คือจริงๆพี่เขียนครบหมดแล้วแหละ แต่ไม่ได้อธิบายว่าอยู่ตรงไหน ถัดมาข้อ ตัวอย่างครับตัวอย่างข้อที่4เขาบอกว่าเติมน้ำ250ลูกบาศก์เซนลงในสารละลายกรดไนตริกเข้มข้นเนี่ยเราก็แทนค่าเลยครับ M1 เป็น M1 ก็ 0.1 ถูกไหม V1 ครับ V1 ใช้อะไรครับ V1 ทำเป็นลิตรมองในใจไม่ต้องมาส่วนพงส่วนพันแล้วเสียเวลาเขียนถือไหมว่าเขียน 1,000 หนึ่งครั้งอ่ะใช้เวลาไป2วิวิหนึ่งแล้ว เสียเวลานะครับก็มองเป็นเท่าไหร่ครับกี่ลิตรครับ มองให้คล่องไปเลย M2 เขาถามติดไว้ V2 เติมไป250ต้องกลายเป็นเท่าไหร่ครับ มี50เติมไป250ดูดีๆเขาบอกเติมน้ำไป ก็ต้องกลายเป็น300ใช่ไหม มันมีอยู่แล้ว50เติมไปอีก250ก็ต้องเป็น 0.3 เธอจะได้ M2 เท่าไหร่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย พองงไหมไม่พอเข้าใจไหมครับ M2 จะกลายเป็น เท่าไหร่เอ่ย 0.1 ส่วน 6 ถูกไหมก็คือ 0.0167 ถูกไหมครับประมาณนี้ได้เป็นค่าประมาณจริงๆมันต้องเป็น 16666 ซ้ำไปเรื่อยๆแต่มันก็จุดเป็นปัดเป็น7ไปอย่างนี้ พอได้ไหมครับ ทีนี้ถ้าใครไม่ระวังเติมน้ำเนี่ย เอา250มาแทนตรงนี้เลยเป็น 0.25 เลขจะลงตัวเหมือนกับทำถูกแต่จริงๆไม่ถูกเพราะว่าเขาเติมน้ำเขาไม่ได้เติมจนเป็น250ก็คือเรื่องนี้ระวังคำพูดตรงนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะตรงนี้ไปเลยนะ พี่ผ่านนะครับ นี่ยังเบสิกอยู่พี่เชื่อว่าตรงจุดนี้ทุกคนน่าจะเคยรู้เรื่องหรือเคยเรียนมาแล้วนะมันยังไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆตรงนี้แต่เราก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปให้ค่อยๆยากขึ้นนะ มาถึงยากเลยเดี๋ยวงง อันนี้ถามว่าจะต้องเติมน้ำลงในสารละลายกรดเท่าไหร่ตั้งยังไงครับก็ M1 V1 เท่ากับ M2 V2 แทนยังไงครับ M1 ก็ ทำไปพร้อมๆกันครับมาช่วยกันตอบ M1 เป็น
หนึ่ง
1 V1
0.1
0.1ดีมากเลื่อนจุดไปในใจเลยครับ M2
0.2
0.2 V2 ก็ติดไว้เพราะถ้าแทนค่าไปก็ไม่รู้จะแก้สมการทำไมถูกไหมครับ V2 เป็นเท่าไหร่ครับ
0.5
0.5 0.5 หน่วยเป็นอะไรครับ ลิตรถูกไหมครับเขาถามจะต้องเติมน้ำลงในเท่าไหร่ต้องเติมเท่าไหร่ครับ ต้องเติมน้ำ ก็ตอบว่า 0.4 ลิตรก็ได้หรือจะตอบว่า400ลูกบาศก์เซน ก็ไม่ผิดนะครับ ต้องเติมน้ำลงในเท่าใดจำนวนเท่าใดใช่ไหมถ้าเกิดเขาสอบถามเป็นลูกบาศก์เซนก็ตอบลูกบาศก์เซนเขาตอบโจทย์ถามเป็นลิตรก็ตอบลิตรนะข้อ6ครับลองทำเองได้แล้วอย่างนี้ นะเห็นยังว่ามีการตักเติม เนี่ยครับกรณีนี้ดอกจันไว้นิดนึงพี่จะบอกว่า อย่าใช้ลูกบาศก์เซนผสมกับลิตรใช้ลิตรให้มันชินไปเลย เพราะถ้าเราใช้ลูกบาศก์เซนกับข้อนี้นะเจอปัญหาแล้ว เธอจะแบ่งยังไงเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางแล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาแบ่งยังไงดีครับข้อนี้ วิธีการแบ่งจะเป็น pattern นี้ครับ เธอต้องการใช่ไหมครับ ต้องการนี่คืออยู่ข้างหลังถูกไหมอ่ะก็เป็นเท่ากับ m2 ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ พี่ตั้งฟอร์มก่อนแล้วกันนะ m1 v1 เท่ากับ m2 v2 นี้ถูกไหม อันนี้คือที่ต้องการฝั่ง2เนี่ยส่วนฝั่งหนึ่งคือฝั่งที่มีอยู่ตอนแรกแต่มีการตักเติมลงไป ไอ้ฝั่งที่เติมต้องเป็นฝั่งไหนครับซ้ายหรือขวา ตักเติมต้องอยู่ฝั่งไหน ตัวที่เราเติมลงไปต้องอยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เธอว่าฝั่งไหนซีน ตัวที่เราเติมลงไปเอามาใส่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ให้เธอจำนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเตรียม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งต้องการ งั้นการเติมมันคือการเตรียมถูกไหมก็ต้องอยู่ฝั่งนี้เราตักไปกี่กรัมเราก็ต้อง ทำเป็นโมถูกไหมก็หาด้วยโมโมเลกุลอย่างนี้ ถามว่าต้องตั้ง pattern ขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อให้เราไม่สับสน ทีนี้มาดูอธิบายก่อนว่าทำไมต้องใช้ลิตรอันนี้หน่วยเป็นอะไรครับกรัมต่อโมลโมเลกุลเป็นอะไรหน่วยตรงนี้เป็นอะไร โมถูกไหมครับเป็นโมนะ ตรงนี้ M1 หน่วยเป็น โมต่อลิตรใช่ไหม V1 เป็นลิตรโมต่อลิตรคูณกับลิตรหน่วยกลายเป็น โม โมต่อลิตรคูณกับลิตรก็เป็นโม ชัดเจนไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเธอใช้ลูกบาศก์เซนจนเธอชินนะ โมต่อลิตรคูณลูกบาศก์เซนเป็นโมไหมครับ โมต่อลิตรคูณลูกบาศก์เซนมันไม่ได้เป็นโมมันเป็น 1,000 โมครับใช่ไหมมันก็จะบวกกันไม่ได้มันจะมีปัญหาทันทีเลย นะครับฉะนั้นพี่จะบอกว่าให้ใช้ V เป็นลิตรเข้ามาเลยครับให้ใช้ V เป็นลิตร ให้ใช้ V เป็นลิตรเสมอเพื่อให้เราชินไปเลยนั่นนี่แหละครับ นี่หนังสือ นะครับให้เราใช้ V เป็นลิตรนะครับ ทีนี้ข้อนี้แทนค่ายังไงลองแทนดูครับลองแทนดู หน้าเท่าไหร่นะ เปิดตามเลยครับ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยเธอแทนค่าได้หมดเลยอ่ะ พี่ก็แทนไปตามนี้แล้วกันเนาะ เขาถามเติมไปกี่กรัมก็ติดไว้ G โมลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ NaOH เท่าไหร่ ไอ้ โมลโมเลกุลนี่ฝึกมาตั้งนาน40บวกครับอันนี้เข้มข้นเท่าไหร่ตอนแรก5โมลาร์ ปริมาตรเท่าไหร่ครับมีอยู่เพียง300ก็ 0.3 เห็นไหมทันไหม ความเข้มข้นที่เราต้องการคือ1โมลาร์จำนวน2ลิตร ชัดเจนไหมครับเนี่ยแทนค่ามาฟลุปเร็วเลย ทำบ่อยๆมองตอบได้เลยนะข้อนี้เพราะว่า อะไรรู้ไหมตรงนี้เราคูณกันในใจได้ถูกไหมครับไอเนี่ยคูณกันปุ๊บอ๋อ 1.5 อ๋อคูณกัน2ย้ายเป็นลบเหลือ 0.5 ต้องเติมไปกี่กรัมครับ เติมกี่กรัมครับ20กรัมเห็นไหมง่ายไหม คือมองในใจได้เลยถ้าฝึกจนชินอ่ะนะไม่ต้องมานั่งเขียนเพราะว่าแค่เธอตั้งสมการแรกมาก็เสียเวลาเขียนไปประมาณ5วิละ อ่านโจทย์เอามาแทนอีกประมาณ10วิ กว่าจะคำนวณเลขอีก10วิ30วิเพิ่งได้คำตอบเธอมองในใจอ่ะ10วิได้คำตอบแล้ว เนี่ยนี่คือความแตกต่าง ฝึกให้คล่องนะครับ นี่เมื่อกี้พี่ตีแบบเร็วๆนะคือบางคนเขียนไปเขียนมาก็เขียนไปลบไปเขียนไปลบไปไปเป็นนาทีเลยช้าเลยนะ โอเคผ่าน ตรงไหนไม่ทันบอกนะ มันยังง่ายไงพี่ว่านะพอดูจาก เนี่ยพี่ดูจากคนที่นั่งข้างหลัง หนุ่มๆหลังห้องนะครับจะแบบไม่ง่ายไปได้แล้วเรื่องนี้ใช่ป่ะประมาณอย่างนี้ป่ะ เพราะว่าเวลาเจอยากๆเนี่ยพี่จะดูแววตาเด็กจะแบบจะแบ๊วๆเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปมึง อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่บอกว่าให้อีกรอบแต่ดูแววตาออกนะครับข้อต่อมาเตรียมในการผสมเข้าด้วยกันในกรณีเมื่อกี้ย้อนกลับไป2กรณีแรกครับมีของแข็งชั่งเติมน้ำเป็นสารละลายใช่ไหมครับมีของเหลวเข้มข้นเจือจางให้เป็นความเข้มข้นที่เราต้องการ กรณีสุดท้ายคือ เอามาผสมเข้าด้วยกันในนี้ใช้เมื่อในห้องแลบพวกเรา อย่างเช่นอาจารย์เธอสมมติพี่อยู่ในห้องแลบ ทำแลบไปเป็น10กลุ่มแล้วเหลือสารละลายแบบกลุ่มนั้นเหลือกลุ่มนี้เหลือกลุ่มนั้นเหลือกลุ่มนี้เหลือ ไอ้นี่เหลือเข้มข้นบ้างเหลือเจือจางบ้างเสียดายไหมครับ ยิ่งถ้าเป็นสารละลายกรดเนี่ย มันทิ้งไปมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ไหมเขาก็เอามาผสมผสมกันอะแล้วก็เติมน้ำตักเพิ่มเติมเพิ่มอะไรให้มันกลายเป็นความเข้มข้นที่เขาต้องการได้ก็เอามาหลายๆอันผสมกันเป็นการไม่ต้องทิ้ง นึกออกไหมหรือกลุ่มหนึ่งเหลือก้นๆอ่ะเทรวมๆกันมันก็เยอะใช่ไหมครับเขาก็ใช้วิธีการนี้ไงคือผสมสารละลายที่มีความข้นต่างๆกันเข้าด้วยกันเนี่ยอาศัยหลักการก็คือโมสารคงที่เหมือนเดิมเลยโมสารคงที่เหมือนเดิม แต่สมการจะปรับรูปเป็นยังไงครับมันในเมื่อมีการเทหลายๆอัน ก็เหมือนกับ เธอเอาบีเกอร์3บีเกอร์อย่างเงี้ยสมมติเอาง่ายๆกันนะ3บีเกอร์มาบวกกัน มาเทผสมกันกลายเป็นบีเกอร์ใหญ่บีเกอร์เดียวเนี่ย อันนี้ก็จะมีโมสารโมหนึ่งถูกไหมเท่าไหร่ไม่รู้อันนี้ก็จะมีโมสารอันนี้ก็จะมีโมสารอันนี้ก็ยังจะมีโมสารซึ่งโมสารทุกตัวบวกกันจะเท่ากับโมรวมถูกไหมครับ pattern เดิมกับเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมมะเหมียวเนาะ ทีนี้ สารละลายเนี่ยครับมันจะมีความเข้มข้นถูกไหมบีเกอร์ที่1ก็จะมีความเข้มข้นปริมาตรก็วัดเอาสีเอากระบอกตัวมาวัดอันนี้ก็มีความเข้มข้นมีปริมาตรมีความเข้มข้นมีปริมาตรเธอก็ใช้ M1 V1 บวก M2 V2 บวกบวกไปเรื่อยๆอะครับ มีกี่บีเกอร์ก็บวกไปแล้วจับเท่ากับ M รวม V รวม ทีนี้ พอพูดงี้ปุ๊บ เด็กก็จะจำสูตรนี้ไปเลยเป็นเด็กพวกเราจะชอบจำแล้วก็ไปใช้ ทีนี้พอบางข้อปุ๊บ เอาสารละลายผสมผสมผสมปุ๊บเติมน้ำ เติมน้ำเปล่า เติมน้ำกลั่นลงไป พี่น้ำกลั่นจะใส่ตรงไหนดีอ่ะมันไม่มีตรงไหนเป็นเทอมน้ำกลั่นนะทำไงครับถ้ามีการเติมน้ำกลั่น จะมีเด็กตอบอยู่สองแบบ ถ้ามีการเติมน้ำกลั่นทำไงมันจะไปโดนเทอมไหนครับน้ำกลั่นเนี่ย สมมติผสมกันหมดปุ๊บได้ปริมาตรรวม796เงี้ยทุเรศไหม มันอะไรก็ไม่รู้ มันก็ต้องเติมให้เป็น800หรือไม่ก็เติมให้เป็น 1,000 ไปเลยอะไรนึกออกใช่ไหมครับ ทำไงจะไปมีผลเทอมไหนครับ V รวมอย่างเดียวใช่ไหมครับ เนี่ยนี่คือคำตอบที่1ครับก็คือก็ทำ V รวมเป็น 1,000 เลยสมมติจะเติมเป็น 1,000 ก็ปรับ V รวมเป็น 1,000 ไม่ต้องสนใจว่าบวกได้เท่าไหร่ แต่อีกแบบนึง อันนี้เป็นแบบ เป๊ะเลยครับก็คือ สมมติว่ามันได้796ใช่ไหม V รวม มันยังไม่สวยก็ต้องเติมเพิ่มอีกเท่าไหร่ครับให้เป็น 1,000 อีก204ใช่ไหมครับก็ต้องบวก M4 V4 ไปซึ่ง V4 ตรงนี้คือ 0.204 แต่น้ำความเข้มข้นเป็น น้ำความข้นเป็น0สิครับ ก็น้ำกลั่นมันไม่มีตัวถูกละลายข้างใน ซึ่งมันก็คือ V รวม M รวม V รวมมันก็ยังอยู่ถูกไหมครับซึ่งโอเคเทอมนี้คูณกันเป็น0แต่ V อ่ะมันเอามาบวกรวมกัน งั้นที่มาของการเติมน้ำก็คือ บวก M1 เอ้ย M นั้น V นั้นไปด้วย M น้ำ V น้ำแต่ M น้ำเป็น0ก็จะไม่มีผลตรงนี้แต่จะมีผลตรง V รวมก็เหมือนการปรับ V รวมเป็น 1,000 อย่างที่ตรงบอกเมื่อกี้นะแต่จริงๆมันมาจากตรงนี้ครับ น้ำเข้มข้น0โอเคทันนะครับงั้นเรามาลองใช้กันกับข้อ7ทีนี้ก่อนจะไปที่ข้อ7เนี่ย เรามามองก่อนนะว่า อ้าวพี่แล้วมันเป็นหน่วยเนี้ยเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรไม่ใช่โมลาร์แล้วมันจะใช้ยังไง ให้เธอใช้หลักการที่พี่สอนไปว่าสมการมันยังเท่ากันได้ไหมก็คืออันนี้หน่วยเป็นอะไรครับเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรคูณกับลูกบาศก์เซน เท่ากับเปอร์เซ็นต์โดยมวลต่อปริมาตรคูณกับลูกบาศก์เซน หน่วยมันยังสองฝั่งเหมือนกันอยู่ใช่ไหมครับ ถ้ามันยังเป็นสองฝั่งเหมือนกันเราสามารถจับเท่ากันได้หน่วยมันตัดกันไปไง ไม่จำเป็นต้องเป็นโมต่อลิตรคูณต่อลิตรถ้าเกิดหน่วยมันเสมอภาคกันสองฝั่งมันก็ทำให้สมการเป็นจริงได้ถูกไหม ฉะนั้นถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ก็คือจับอันนี้บวกอันนี้ได้อันนี้ถูกไหม ก็ใช้อะไรครับ แต่เราอาจจะไม่ใช้ตัว m เพราะว่ามันไม่ใช่โมลาร์แล้วเราใช้เป็นตัว C แทน C คือ concentration ไงเป็นหน่วยไหนก็ได้ C 1 V 1บวก C 2 V 2เท่ากับ C รวม V รวม อันนี้พี่ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะเขาใช้ตัวบางโรงเรียนใช้ตัว C นะเพราะ C ย่อมาจาก concentration ตัว M ย่อมาจากโมลาร์ ฉะนั้นตัว C กับตัว M ความหมายก็ไปในทางเดียวกันเพียงแต่ M อ่ะสื่อถึงโมลาร์แต่ C เนี่ยรวมเลยอะไรก็ได้หน่วยไหนก็ได้ ทีนี้ผสมใช่ไหมครับอันนี้คือเบอร์1อ่ะอันนี้ให้เป็นเบอร์1อันนี้เป็นเบอร์2แล้วกันอ่ะแต่ก็แทนไปอ๋อ 5% 50 ลูกบาศก์เซน 2% 150 ลูกบาศก์เซนเท่าไหร่ไม่รู้ V รวมเท่าไหร่ครับ V รวม ก็จับบวกกันอ๋อ200ฮะเห็นไหมง่ายไหม50กับ150เป็น200แล้วก็คิดเลขออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาได้ตัวเลขเท่าไหร่ครับ ได้ 3.5 ใช่ไหม คือ ก็แก้สมการนั่นแหละ 3.5 ใช่ไหมครับ ทีนี้ มันจะมีพวกเด็กหัวหมออีกพวกหนึ่งคือไม่แก้หรอกพี่ก็ใช้วิธีนี้พี่ถึงตอบ 3.5 ได้โดยไม่ต้องแก้สมการ เอามาอย่างละอ๋อไม่ใช่พี่ขอโทษพี่พูดผิดไม่ใช่ 3.5 ดิต้อง 2.75 แก้สมการได้ 2.75 เร็วกว่าแก้อีกเห็นไหม บางคนแก้สมการยังแก้ไม่เสร็จเลย นั่นไงครับ เนี่ยพี่วิธีนี้พี่เคยบอกไปตอนปิดเทอมมีบางคนที่เรียนไปแล้วนะครับวิธีเนี้ยถ้าแก้สมการก็ได้ 2.75 ถ้าไม่แก้สมการมองยังไงให้ได้ 2.75 พี่รู้ไหมครับน่าจะรู้นะ เคยสอนไปแล้ววิธีสัดส่วนไงครับ วิธีสัดส่วนไงดูดีอ่ะลบก่อนมองให้มันสะอาดสะอาดก่อน ใครเยอะครับใครเยอะ 2% กับ 5% ใครเยอะ 2% เยอะกว่าอัตราส่วนเป็น3 ต่อ 1แล้วก็แบ่งระยะห่างเป็น4ส่วน คือ3 ต่อ 1ก็รวมเป็น4ใช่ไหมครับ แบ่งเป็น4ส่วน2ไปยัง5แบ่งเป็น4ส่วนส่วนละ 0.75 ใกล้ใครครับใกล้2ก็เป็น 2.75 มองปุ๊บได้คำตอบเลยไม่ต้องมานั่งแก้สมการเห็นไหมวิธีนี้เป็นวิธีที่เราไม่เราเหนือกว่าคนอื่น เดี๋ยวจะมีโจทย์แนวนี้เยอะซึ่งเตรียมอุดม ออกสื่อ ซึ่งโรงเรียนพวกเธอเนี่ย เขาใช้วิธีนี้แกล้งเด็กเยอะ แล้วเด็กไม่รู้เด็กมานั่งแก้สมการเสียเวลาแก้สมการประมาณ12วินาทีโดยเฉลี่ยใช่ไหมสมการแก้ไม่ยากจับคูณกันปุ๊บปุ๊บย้ายฝั่งไม่ยาก นะแต่จริงๆถ้ามองอย่างสัดส่วนเร็วกว่า ผ่านนะครับข้อนี้ได้ C รวมเท่ากับ 2.75 เขียนเอง ข้อ3เอ้ยข้อ8ข้อ8ถ้าได้ไปดูย้อนตอนที่1ยัง ไม่ได้ปริ้นด้วยใช่ไหม มีความรับผิดชอบนะครับต้องกลับไปดูแล้วเดี๋ยวพี่จะโทรไปถาม ไปดูแล้วติดตรงไหนก็มาคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกช่วยนะข้อ8ครับ นี่ไงผสมกันเห็นไหม อันนี้ก็คือก้อนที่1ถูกไหมบีเกอร์1บีเกอร์2นี่คือบีเกอร์สุดท้ายถามเติมน้ำลงไปเท่าไหร่ เห็นบีเกอร์สุดท้าย เติมน้ำไปเท่าไหร่ เติมน้ำก็เป็น M เป็น0ถูกไหมแต่ V มีค่า ทำไงครับก็แทนไปธรรมดาเลย ทำเองก่อนดีไหม อันนี้มะเหมียว ทำเลยแล้วครับ เอาแก้วออกมองไม่เห็น บางคนทำงี้เลย ไม่ใช่บางคนสมัยพี่เด็กๆเนี่ย อ่านตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ 0.2 คูณ 0.02 ได้ 0.004 นี่พี่เขียนเป็นก้อนเลย จะได้ไม่ต้องไปย้ำในสมการให้มันเยอะแยะเพราะรู้ไหมว่าเธอเขียนอย่างเงี้ย การที่เธอเขียนเงี้ย 0.2 คูณ 0.02 เนี่ยบรรทัดที่1นะแล้วก็บวกไอ้เทอมนี้คูณกันอีกเนี่ย มันมีอยู่ในโจทย์เธอจะมาเขียนทำไมซ้ำบรรทัดนี้ปาไปกี่วิแล้วครับตอนเขียน นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมข้อสอบกลางภาคทำกันไม่ทันทุกปี ไอ้พวกที่ทำทันก็เหลือเวลา10 นาที5 นาทีนั่งยิ้มมองเพื่อนโอ้ยทำกันไม่เสร็จได้ออกมา29เต็ม30เนี้ย ไอ้พวกที่ทำทันมันก็ทันไม่เคยสงสัยเหรอ ยังไม่เคยสอบนี่มา มันจะมีพวกที่สอบส่วนใหญ่ทุกปีมาไอ้พวกที่ได้เยอะๆเนี่ย มันจะมีเพื่อนนั่งข้างเห็น มันทำเสร็จก่อนทำไมได้เต็มอีกอย่างเงี้ยทำยังไง ไม่เคยสงสัยเหรอครับว่าการทดของเราเนี่ยทำให้เราทำข้อสอบไม่ทัน อะไรก็ตามที่มันไม่ต้องทดอ่ะก็ไม่ต้องทดไปเนี่ยเขียนทำไมดูถูกตัวเองหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้ต้องเขียนด้วยเหรอเนาะ เราก็ดูในใจไปเลยครับเห็นปุ๊บวงอ้อ 0.004 อันนี้ก็คูณกันไปเลยครับเท่าไหร่ครับ 0.3 คูณ 0.04 คูณกันก้อนนี้ได้ 0.012 ใช่ไหม ใช่ไหม เราก็จับบวกกันเลยอ๋อ 0.004 บวก 0.012 นะเท่ากับ 0.02 V รวม นะ อย่างนี้ก็ยังถือว่าดูถูกแต่น้อยลงเราก็เขียนแค่ มันไม่ต้อง complicate มากอ่ะมันก็ simplify ลงมาแล้ว บางคนเขียนแค่นี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็ไม่เขียนเฮ้ย บวกกันในใจได้นี่หว่า ใช่ป่ะนี่บวกกันในใจได้ใช่ไหมครับเรารู้อยู่แล้วต้องบวกกันบวกกันในใจโอ้ย 0.016 เขียนทำไมเราก็อาจจะเขียนเป็น 0.016 เลย บางคนบอก พี่ในเมื่อจะเขียนอย่างนี้แล้วก็ต้องย้ายก็ย้ายมาเลยสิทีเดียวเลย พอมาเร็วถึงขั้นนี้ปุ๊บย้ายเสร็จปั๊บอ๋อได้เท่าไหร่ครับได้ 0.8 บางคนก็ไม่ต้องถ้าเกิดทำอย่างนี้ในใจได้แล้วจะเขียนทำไมเรา ก็ได้คำตอบแล้วนี่ 0.8 ในใจใช่ไหมครับนึกออกไหม ก็ได้มาแล้ว800ลูกบาศก์เซน มีอยู่เท่าไหร่ครับ มีอยู่320แปลว่าต้องเติมอีก480ก็ตอบได้ทันทีเลย เติม480ลูกบาศก์เซนของน้ำก็คือเติมน้ำ480ลูกบาศก์เซน เนี่ยถึงบอกว่าคิดในใจได้หมดเลยพวกนี้แต่เธอต้องรู้ step ว่ามันต้องมีวิธีทดเช่นทดอย่างนี้ยุบ simplify ตัวนี้ซะ simplify ตัวนี้ซะให้มันดูง่ายบวกในใจย้ายในใจคำตอบมาในใจ อ่านโจทย์เสร็จปุ๊บวงอย่างเงี้ย เท่ออก คือการเรียนแบบไอ้การทำโจทย์แบบทดเป็นวิธีทำสวยงามเป็นบรรทัดบรรทัดส่งอาจารย์ใส่สมุดเนี่ย มันเป็นอะไรที่โบราณแล้วนะ พี่เชื่อว่าดี ในตอนเมื่อที่เราเก็บไว้อ่านเก็บไว้รุ่นน้องดู แต่ตอนทุกวันนี้มันแข่งกับเวลานะพี่รู้สึกว่าทำข้อสอบกันไม่ทัน ที่ไม่ทันเพราะเขียนเยอะอย่าไปเขียนเยอะ อย่าไปทดเยอะเขียนเท่าที่จำเป็นนะครับ ลองดูข้อ9ข้อ9ข้อ9มีการตักเติมด้วยไงลองดูครับลองดู มีทั้งเติมสารแล้วก็เติมน้ำเห็นไหมมีครบเลยข้อ9นี่มีสารอยู่สองบีเกอร์ เติมเกลือลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกเพื่อให้ได้เท่านี้ ไหนลอง ชุบก้อนนี้ครับเท่าไหร่ครับ ได้เอาวิธีพี่ไปใช้กันไหมครับไหนดูสิ มีการวงยุบกันแล้วไม่ต้องไปแทนค่าเอ๊ะ ยังมีแทนค่าอยู่ปะ ยังมีแทนอยู่เลยอย่างนี้มันจะช้าครับเพราะเสียเวลาเขียน ไอ้ 0.5 กับ 0.4 เนี่ยไม่ต้องไปเขียนมันแล้วยุบในใจไปเลยเนี่ย อ๋อพี่เขียนผิด เนี่ยยุบเป็น 0.2 กับ 0.04 ได้ใช่ไหมครับปุ๊บแล้วก็จับบวกกันเป็น 0.2 บวก 0.04 แล้วตักเติมไปเท่าไหร่ไม่รู้ตักเติมไปกรัมส่วนมวลโมเลกุล เท่ากับ ความข้นสุดท้ายคือ 0.25 V รวม เท่าไหร่วะ อ๋อ1 ลิตร เนี่ย คือถ้าเราย่อยสูตรได้นะย่อยโจทย์มาปุ๊บ ไม่ต้องมานั่งเขียนเยอะเขียนเทอมนี้กับเขียนเทอมนี้ไหนเร็วกันนะครับเนาะเนี่ยปุ๊บเร็วไหมครับมวลโมเลกุลบางทีคิดในใจได้ละโอ้95ใช่ไหมแมกนีเซียม24คลอรีน 35.5 โห อะไรจะเร็วขนาดนั้น เธอก็จะบวกกันในใจปุ๊บโอ้ 0.24 ย้ายไปรอดูแล G เท่าไหร่ครับ 0.95 หน่วยเป็นกรัม เร็วไหมครับ เนี่ยจริงๆความเร็วมันไม่ยากแต่เราไปบ้าเขียน
เขาบอกเติมน้ำไหม
ก็เติมน้ำเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันเติมไปเป็น1ลิตร ก็อยู่นี่เลย ปิ้งออกมาใน1ลิตรเนาะเพราะน้ำเทอมน้ำก็เป็น0อยู่ดีถูกไหมครับฝั่งซ้ายเทอมน้ำจะเป็น0เพราะ m เป็น0ทันพี่ไหมครับเดี๋ยวพี่ยุบให้ดูอีกนิดนึงนี้เป็น 0.24 ย้ายมาลบฝั่งนี้เปลี่ยนเหลือ 0.01 ย้าย 95 ไปคูณ 0.01 ได้ 0.95 เติมไหม นะพี่กำลังสอนให้เธอคิดเนาะ ไม่ได้สอนให้เขียนถ้าสอนให้เขียนน่ะเธอก็ไม่มีทางเร็วกว่าคนอื่นเธอก็เท่าเดิมน่ะเหมือนที่เธอเรียนมานั่นแหละครับ ก็เหมือนกับเรียนซ้ำไม่มีประโยชน์ สอนให้คิดเนี่ยมันยากมันต้องสอนกันน้อยๆสอนเยอะไม่ได้มันมองไม่เห็น โอเคพี่ลบนะ ถัดมาข้อ10ไม่มีอ่ะ เราก็ทำกันมาพอสมควรแล้ว ไหน ข้ออันนี้มีอันนี้ไม่ยากครับชุดที่1มีอยู่8ข้อ ขอนิดนึงขอนิดนึง ขอเป็นระบบ unit con ได้ไหมครับ ขอเป็น unit con 8ข้อ10นาทีต้องเสร็จนะเพราะว่า บางข้อมันง่ายซะจนอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเสียเวลาถึงนาทีหรอกนะเอาเวลาไปจมข้อยากบ้าง งั้น8ข้อนี้ให้10นาทีนะครับแล้วพี่จะเฉลย ลองใช้ ที่เรียนมาทั้งหมดอะครับเนี่ยลองดู